เอาปะมีใครเปิดให้สักคนหนึ่ง มีใครเปิดให้สักคนหนึ่งนี่อ่ะกูเข้าเองกูเข้าเองแล้ว ulti ยัดด้วยเอานาคอสอะไรนาคอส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 นี่ไงกิ้งยิงทุกคน นี่ กิ้งยิงเรียบร้อยหาย หายอีกหนึ่งแล้วก็ยิงยิงโอ้โหรอดไปนิดเดียว เฮ้ยกูแทงอยู่เนี่ยฟิกออกยิงยิงอ้าวเรียบร้อยอ้าวกูตาย
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ตานี้ได้เล่นเป็น Vio นะฮะแล้วก็ไม่ได้เล่น carry นานมากๆทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเล่นแต่ wiro offlane ใช่ไหม <laughs> ตานี้จะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันนี่อ่ะก็กูขอตอดหนึ่งทีเอาละได้ตอดละหนึ่งทีตีตีแล้วก็ อย่าเพิ่งใช้ skill นะฮะใช้ skill ตอนที่มันปาดาวกระจายใส่เรานะเวลาเจอกับไฮยาเตะ แล้วมันเคลียร์ก่อนนะฮะเพราะว่าเขาปา skill มาโดน creep ด้วยแต่ว่าเราได้ตอดเขาเจ็บๆไป แล้วก็เพื่อนเราไม่มาแล้วครับเป็นอาริสโลม โอ้โห ไม่เป็นไรฮะเราไหว บอกเลยว่าพี่ไหวอันนั้นแน่มีปลาดาวกระจายตรงนี้หรอมีปลาดาวกระจายกูตีแล้ว skill 2อ้าวได้ <laughs> แย่งมาฮะ แย่ง creep มาได้1ตัวเน้นๆยังไงครับ อย่ากลิ้งเข้าใส่เขานะทุกคนอย่ากลิ้งใส่เขานะกลิ้งใส่โดนปลาดาวกระจายยัดหน้ามาเจ็บนะฮะ แล้วก็ ป่าเขาน่าจะจบบนนะตอดมาดิกูตอดมาดิอะไรอะไร มาดิ กูปับปับ ได้คีบมา <laughs> เอาคีบมาก่อนเขาพูริฟายด้วยไม่มีฟิกเกอร์ โอเคครับเหมือน ป่าเขาเตรียมจะจบแล้ว ต้องรอนะครับนาคอสด้วย นาคอสจบแล้ว ยังไง อยู่ใกล้ๆไว้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเพื่อนบอกถอยแล้ว เดี๋ยวโดนนาคอสเล่นเก็บเลือดเลยครับ อันแน่มาดึง ยังไงเพื่อนมันเห็นนะน่ะ มันเห็นแน่นอนแล้วคือมันมาเยอะ โอเคครับบวกตรงกลางก่อนเหมือนจะบวกตรงกลางแล้ว ยังไงช็อตนี้ ขอยิงหน่อยขออุ๊ยนาคอสอุ๊ย กูยิงหมดกูยิงหมด ตามดิเพื่อนมาดิมาดิยิง ulti ยัดไปเอ้าตี อ้าว assist ไป3ไม่ได้ฆ่าสักตัว <laughs> assist ไป3นะครับช็อตนี้ เอาอันแน่อันแน่เอาดิเพื่อน ยิงยิง โอเค ไปได้อยู่ครับ assist ไป3ก็ถือว่าไม่แย่แต่ไม่ดีมากนะครับ ได้มังกรมาด้วย ตีตีตี ข้างเรามันเป็นอาริสด้วยนะครับ เพื่อนเราอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ อึ๊บ โอ้โห เขามากันเยอะว่ะ เขามากันเยอะว่ะ ตีทันปะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ skin นี้คือแบบพูดเยอะจังเลย <laughs> ขึ้นคีย์ก่อนเลยนะครับ สำหรับ ไวโอ ตามสูตร ตามสูตร นั่นแน่ มาบน2แล้ว แล้วเรายังไง เราโดนดึงไหมเอ่ย ระวังโดนดึงนะครับ อยู่ในป้อมไว้ อยู่ในป้อม แน่ แก๊ก แก๊ก อย่าเพิ่ง ไม่ได้ ยังไม่ได้กิ้งน้อง ยังไม่ได้กิ้ง ใจเย็น <laughs> แล้วเพื่อนมาครับ อลิส โอเค อลิสมากับล้อเลี้ยวด้วย ยังไงเพื่อน เอาหน่อยปะ นี่ไง ตี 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 ตียับ มันก็มาเยอะ มันก็มาเยอะเพื่อน อูอันติไปครับ แล้วก็ตี ตี ตีหมด ตีหมด โอ้โห ต้องเสียบ ตีก่อน ตีไปก่อน ตีไปก่อน มาดิ มาดิ กูได้ละ ตัวเนี้ยแหละ แล้วก็อีกหนึ่งครับ โอเค เหมือนนาคอส ดันเลนกลางอยู่ แล้วก็กิ้งไปตีนะ skill 2ไป กิ้งไปตีอีกทีนึง อ้าว อ้าว เจ็บ เจ็บ เพื่อน เพื่อนเราอะเจ็บ <laughs> แล้วนาคอสว่ะทุกคน นาคอสบวกกับป่าเราอยู่ เอนโซยังไง กิ้งไป เอนโซได้ kill นะครับ โอเค เดี๋ยวยิงป้อมกลางเลยดีกว่า ยิงคลิปกลางแล้วก็ได้ป้อมกลางมาเนี่ย เพื่อนอยู่กันเยอะนะครับ เอาป้อมกลางก่อน แล้วก็กลับไปเลนบนนะฮะ ตอนนี้สกอร์เราก็คือ 1-0-3 แล้ว ได้มาแค่ตัวเดียว carry เขากลับเลนมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับ โดดมาก่อน เดี๋ยวโดนดึง ไม่มี flick แล้วด้วยทุกคน เอ้ย แน่แน่ ใจเย็นน้อง แล้วมาดิ มาดิ กูใส่ยับ กู ulti ยัดเข้าไปด้วย อ้าว เจ็บ เจ็บ เจ็บนะ อ้าว อ้าว เกือบตาย เหมือนเหลือนิดเดียว มันเหลือนิดเดียวครับ โอ้โห เสียดายว่ะทุกคน ช็อตนี้ เกือบได้อยู่แล้ว ไวโอนี่มันก็โหดเหมือนเดิมอะทุกคนบอกเลย อ้าว แล้วเพื่อนเราเข้าหลัง เพื่อนเราเข้าหลัง แต่ว่า ยังไงจะได้หรอ เพื่อนจะได้หรอ โอ้โห ตาย <laughs> ตายนาคอส ใจเย็นดิ ตีคนตีป้อม ยังไง เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวกิ้งยิงก็ตายแล้ว ก็แตกแล้วนะครับ ป้อม แต่ว่ามันเยอะว่ะทุกคน มันเยอะว่ะ ฮันแน่ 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 ใจเย็นเพื่อน มีคนอยู่พุ่มบน ยิงป้อมเลยทีเดียว แล้วยังไง skill 2เข้าไป ได้ค่านะครับ เอนโซ ไหน มีใครอยู่ ไม่มีนี่หว่า มัน warp มัน warp ไปแล้ว น่าจะเป็นแก๊กนะครับ ตอนแรกเห็นเหมือนแก๊กนะ ได้ assist มาอีกแล้ว เป็น assist 4เริ่มจะแรงแล้วทุกคน ขอแบบอีกสัก2ชิ้นอะแรงเลย เฮ้ยเฮ้ยเยอะว่ะมาเยอะอะไรยิงสวนด้วยมายิงสวนด้วยเจ็บเจ็บเจ็บ พี่รวยนะบอกก่อนเห็นอย่างเงี้ยพี่รวยนะเอ้าแล้วกู ปึ๊บปั๊บ เอ้านาคอสเฮ้ยเพื่อนนาคอสนาคอสกูขอยิงปั๊บปั๊บเรียบร้อย ได้คิวครับ1คิวเต็มเต็มแล้วก็เพื่อนเอามังกรมังกรอย่าเพิ่งรีโอเคเฮ้ยมันเดินกลับแต่ไม่รีว่ะ <laughs> มันเดินกลับแต่ไม่รีนะฮะแล้วได้บูมาด้วย สวยมากได้บูมาด้วยนะครับช็อตนี้ ยังไง เดี๋ยวมาไปไม่สนใจยิงป้อมยิงป้อมครับยิงป้อมก่อนแล้วก็วิ่งไปปิด โอเค เพื่อนเราน่าจะได้นะครับ ตีป้อมเลยช็อตนี้ carry ตีป้อมไง ขอตีหน่อยนี่ไงนาคอสอะไรใจเย็นใจเย็นเพื่อนเอาปะ เพื่อนเอาปะ ตีป้อมนะตีป้อมนั่นแน่ได้ทีเดียวได้ทีเดียวทุกคนเดี๋ยวตาย ถอยมาก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่ขี้เลยว่ะ <laughs> ขี้ไป2ทีนะครับตีขี้ไหมเนี่ย ต้องกิ้งยิงละขี้อ่ะทุกคนจะแรงมาก โป๊ะโป๊ะนี่ขี้หมดเลย ยังไงครับข้างบนเหลือเลือดนิดเดียว ตอนนี้เรายังไม่ตายเลยนะครับนี่ไงยิงเอาดิเฮ้ยแล้วเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนตายเรียบร้อยนะฮะ นาคอสแม่งดันล่างเนียนทุกคนไปปิดปะไปปิดดีกว่านาคอสอยู่ไหนจ้านาคอสอยู่ไหนจ้า เดี๋ยวเปิดตัวอย่างนี้เลยอยู่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่าไม่มีอ่ะ โอเคเขาน่าจะไปแล้วอ่ะทุกคน นาคอสสู้เราไม่ได้นะครับ คือเขาถ้าเกิดเขาไม่สามารถแบบ burst เราใน combo เดียวอ่ะ เราสู้ได้นะเราแบบ flick ยิงอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยนะครับเขาหนีไปบนละ ตามต่อทุกคน เอาละ ถ้าเกิดได้โอมิอาร์มาก็คือแบบแรงจัดๆอ้าวนาคอสโดนเวเลส แล้วจากนี้เราก็เอาบูเลยละกัน เอาบูเลยละกันนะครับของฟรีใครๆก็ชอบ แล้วเพื่อนบวกอยู่เหรอเพื่อนบวกอยู่เหรอเพื่อน ยังไง วิ่งมารวมก่อน regroup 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 ยิงให้แล้วก็ skill 2 ulti ใส่ครบทุกอันใส่ครบทุก skill เอาแก๊กูเอาแก๊ก่อนกูเอาแก๊ก่อนเรียบร้อยครับแก๊ตาย1แล้วบวกต่อป่ะโอ้โหติดหนืบติดหนืบแล้ว flick ด้วย หลังมาหลังมาปลากินมดนี่ยิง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  เรียบร้อย305นะครับสกอร์เรา เอาดังไหมเพื่อน โอเค เดี๋ยวโดนจับ <laughs> เดี๋ยวโดนจับนะฮะ ถอยมาลึกๆหน่อย ไม่มี flicker แล้วด้วย เมื่อกี้ flick เข้าไปไม่ได้อะไรเลยนะฮะ จะเอา mage สักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ขีทีละ1,800ยิงธรรมดาประมาณ700นะครับ ขี1,800แล้วก็เขา regroup กันอยู่ตรงกลาง ยังไงดี ยิง ยิง เอา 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 โอ้โห มันโดนหนักแล้วนะ ยิงทีเดียวเกือบครึ่งหลอดนะฮะ ครึ่งหลอดกว่าๆได้เลย ตี dark ครับ เค dark เลย เอาละ ปึ๊บ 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 ขอยิง แล้วก็บูจะเกิดนะครับ บูจะเกิด เราต้องตัดบูนาคอนะทุกคน ปั๊บ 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 โอเค เราเลี้ยวออกไปนะฮะ ช็อตนี้กูกิ้ง อุ้ย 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 ยิง นี่ไง อันตียัดเข้าไปก่อน ตีป้อม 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 แล้วก็กิ้งยิง อื้อหือ เกือบตาย โอ้โห ถ้าเรา skill 2ก่อนนะทุกคน มันตายแล้ว เสียดายว่ะ คือต้องกิ้งไปแล้วก็ skill 2แล้วก็ค่อยกดยิงนะ ช็อตเนี้ย พลาดนะครับ ไม่ได้เล่น carry บ่อย ขอดูดเลือดหน่อยเพื่อน ปึ๊บ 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 เอาละ เดี๋ยวนี้ carry คือใส่ดูดเลือดกันหมดเลยนะครับ <laughs> ใส่ rune ดูดเลือดกันหมดเลย carry เดินช้าไม่เป็นไร 305 เท่าเดิมนะครับ สกอร์ แล้วเพื่อนเราบวกหนักจัดๆแบบนี้ ยิงมา กูยิง กูยิง กูยิงมั่ว ช็อตเนี้ย ยังไง เอาล่างปะเพื่อน เอาล่างดีกว่าปะ กิ้งยิง เอาปะ มีใครเปิดให้สักคนหนึ่ง มีใครเปิดให้สักคนหนึ่ง นี่อ่ะ กูเข้าเอง กูเข้าเองแล้ว อันติยัดด้วย เอา นาคอส อะไร นาคอส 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 นี่ไง กู auto attack บอกเลย auto attack เอานะครับ เดี๋ยวกิ้งยิงทุกคน นี่ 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 กิ้งยิง เรียบร้อย หาย หายอีกหนึ่ง แล้วก็ยิง ยิง โอ้โห รอดไปนิดเดียว เฮ้ย กูแทงอยู่เนี่ย ฟิกออก ยิง ยิง อ้าว เรียบร้อย อ้าว กูตาย แล้วก็ป้อมแตกนะครับ เกมนี้ก็ชนะ เย้ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะฮะ ไหนมาดูกันหน่อยว่า สกอร์เป็นยังไง MVP หรือเปล่า คือแบบไม่ตายเลย เอ้ย ตายนี่หว่า 1 ตัว ฮึบ MVP เย้ MVP มาครับ ช็อตนี้สำหรับ carry ที่ไม่ได้เล่นมานานมาก เล่นแต่ offlane นะฮะ ยังพอได้นะทุกคน พอได้นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนละ บ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด